สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็อนุโมทนา กับญาติโยมทุกๆคนนะ ที่ได้ร่วม ทำบุญกันมา ทั้ง โอนเข้ามา ทางธนาคาร ทั้งส่งมาทางไปรษณีย์ แล้วก็ เดินทางมา ที่วัด มาเขียนแผ่นทอง แล้วก็เอาทองเหลือง มาถวาย เพื่อร่วมบุญ ในการชำระหนี้พระพุทธศาสนา หนี้พระพุทธเจ้า หนี้แผ่นดิน ในครั้งนี้ อีก หกวันแล้วญาติโยมนะจะถึงวัน ที่เราจะได้ทำบุญ ชำระหนี้พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พระพุทธเจ้า ชำระหนี้แผ่นดิน ซึ่ง โอกาส ที่จะได้ทำนั้น เรียกว่า เป็นครั้งเดียว นะตั้งแต่ นะ เรา เวียนเกิดเวียนตายมา เป็นร้อยชาติพันชาติ ครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งเดียวก็ว่าได้ที่ได้รับ พระมหากรุณา จาก ญาณของ พระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร เพียงแค่ พระญาณขององค์ปฐมต้น หน้าที่ แผ่พยานลงมา ก็ ทำให้ เรา นะเหมือนกับได้รับ พระมาโปรดนะอย่างที่ หลวงปู่ เทพโลกอุดร ท่านมาโปรดนั่นแหละ ท่านมาโปรดเพื่อ ไม่ให้ ต้อง ตกนรก อเวจี นะซึ่งผู้ใหญ่ ได้บอกมาว่า อย่าได้ อยากไปกันเลย นรกอเวจีนั้นมัน เมื่อตกไปแล้ว ไม่มีความสุขเลย มีแต่ ความร้อนก็ร้อนมาก เย็นก็เย็นมาก มีแต่ความทุกข์ถ่ายเดียว แสงจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆ ไม่สามารถจะไปถึงได้เลย รู้ไหม เมื่อตกไปแล้วนานเท่าไหร่ จึงจะได้ พ้น จากขุมนรกนั้นมาได้ ท่านบอกว่า จนกว่า แผ่นดินจะหนาขึ้น สูงเท่ากับ องค์พระปฐมเจดีย์นั่นแหละ จึงจะพ้นมาได้ ครั้งนี้จึงเป็นการ ได้รับ ความ กรุณา จากผู้ใหญ่ ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ เทพโลกอุดร แล้วรวมทั้ง พระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ที่มีแก่ปวงประสบนิกรชาวไทย จึงได้ มี วันที่ นาที่จะได้ชำระหนี้พระพุทธศาสนาหนี้พระพุทธเจ้าหนี้แผ่นดินขึ้น นะผู้ที่ นะ ต้องประสบความทุกข์เนี่ย นะอย่างตอนที่ พญาพาน นะหลังจากที่ ฆ่าพญากง ซึ่งเป็นพ่อ ฆ่ายายหอม ซึ่งเป็น บุปการีนะ นะแม่นมนะ หรือแม่เลี้ยง รู้ทีหลัง ว่าตนเองได้กระทำบาปมหันต์ ก็ไปถามพระ พระท่านก็ต้องการปลอบใจ หรือว่าต้องการให้ พญาพานสบายใจ ก็บอกว่าอ่ะ สร้างเจดีย์สูงเท่ากับนกเขาเหิน จึงจะพ้นจาก บาปกรรมอันนั้นได้ ที่จริงความหมายของท่านก็คือแผ่นดินสูง ขึ้น หรือแผ่นดินงอกขึ้น เท่ากับนกเขาเหินนั่นแหละ จึงจะพ้นจากบาปกรรมอันนั้น ความหมาย ผู้ใหญ่บอกอย่าอยากตกนรกกันเลย บางคนเอ๊ะฉันไม่อยากตก เมื่อไม่อยากตกเราก็อย่า ทำร้าย บุพการี แล้วก็อย่าให้ร้ายกัน จนแตก สามัคคี ทำให้บ้านเมืองล่มจม นั่นแหละญาติโยม ทำร้ายกันให้ร้ายกัน จนบ้านเมืองแตกสามัคคีนะความแตกสามัคคีเกิดขึ้นจนบ้านเมืองล่มจมนั่นแหละ เรียกว่า ลงไปทั้งนั้น ฉะนั้นโอกาสนะ ที่เราจะได้ทำบุญกันเนี่ยวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ที่จะมีการหล่อ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตรหรือสมเด็จองค์ปฐมต้น หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งวันนั้นญาติโยม ก็ได้ พลังหรือได้ ญาณจากสมเด็จองค์ปฐมต้นมาเป็นประธาน ก็เหมือนกับ ได้รับโอกาสพิเศษนะเพราะแสงแห่ง พระญาณ ของสมเด็จองค์ปฐมต้นนั้นสามารถที่จะ ส่องไปถึง มหา อาเวจีนรกได้ นะมหานรก อาเวจีได้ก็คือ แสงนั้นก็จะไปโปรด เรา ผู้ที่ตกอยู่ ในขุมอันลึกนั้น ให้ระลึกได้ ฉะนั้น จึงเรียกว่าเป็นโอกาส เดียวเลยล่ะ ที่ เกิดมาในญาติโยมนะเวียนเกิดเวียนตายมาเป็น นับแสนชาติพันชาตินะนับแสนชาติล้านชาติ โอกาสเดียว ที่เรา ได้ เช่นนี้ ฉะนั้น นะวันนี้ก็ ตอนช่วงบ่ายก็จะต้องไปที่ พระปฐมเจดีย์นะไป บอก นะ พระร่วงนะพระร่วงโรจนฤทธิ์นะแล้วก็ พญากงพญาพานยายหอมนะพระประโทนเจดีย์ด้วย นะไปบอกแล้วก็ หลวงปู่ เทพโลกอุดรหรือหลวงปู่พระอุตรเถระแล้วก็หลวงปู่พระโสณเถระ นะซึ่ง ทั้งสองท่านเป็นพระอรหันต์นะท่านก็รออยู่ ทำไม จึงต้อง ไปเททองหล่อ ที่ นครปฐม นะคือบางเลนนครปฐมนะ ที่ ซอยนะโรงหล่อพระอานนท์ญาติโยมโรงหล่อพระอานนท์ อยู่ซอยเทศบาลสอง ตรงกันข้ามกับ วัดลำพญา ฉะนั้น จะเดินทางไปพร้อมกันก็มาที่วัดนะตั้งแต่เช้าหน่อยญาติโยมมาที่วัด ตั้งแต่เจ็ดโมงนะถึงเจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้นะรถบัสก็ มีสองคันนะญาติโยม ต้องแจ้งมาก่อนนะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ แล้วก็ ญาติโยมที่จะไปเองเลยนะพาหมู่คณะไปเองเลยก็ไปที่ โรงหล่อพระอานนท์ นะอยู่ที่ ซอยเทศบาลสอง นะตรงกันข้ามวัดลำพญา นะอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะจุดตรงนั้นจะมี สถานที่สำคัญก็คือ สถานี โรงไฟฟ้าตลาดน้ำลำพญา มีจุดนะจุดเด่นจุดสำคัญ ซึ่ง นะคือคืออยู่ตรงกันข้ามกับวัดลำพญานะญาติโยมนะอยู่ซอยเทศบาลสอง เข้าไปในซอยเทศบาลสองนั้นก็จะพบนะ โรงหล่อพระอานนท์ นั่นแหละญาติโยมไปร่วมบุญกันก็ ตั้งแต่สิบนาฬิกาไปญาติโยมก็มีการ ทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูปด้วยนะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ร่วม เททองหล่อ นะ หล่อ พระบรมปฐม ศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร แล้วก็หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็หล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า นะซึ่ง เป็นการใช้หนี้แผ่นดิน ใช้หนี้ พระพุทธศาสนา ใช้หนี้พระพุทธเจ้านะ ซึ่ง โอกาส ดียิ่งนะ ก็มาถึงแล้วฉะนั้น เพื่อให้สมบูรณ์ญาติโยมนะ ในการ ชำระหนี้แผ่นดินเนี่ย นะปัจจัยส่วนหนึ่ง นะก็จะต้อง นะนำไปบริจาคที่ มูลนิธิ นะพระดาบสแล้วก็ ชัยพัฒนา นะ นั่นก็คือหลังจาก นะ เสร็จงานแล้วญาติโยมเสร็จกิจแล้ว ดูว่า นะก็คือเป็นการ ทำบุญนะ ให้กับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะใช้หนี้พระองค์ตรงๆเลย ฉะนั้น ระลึกนึกถึงญาติโยมนะ พ่อแม่นะ นึกถึงหน้าพ่อแม่ของเรา เราเขียนแผ่นทอง ร่วมทำบุญกัน นะมาอธิษฐานนะร่วมหล่อ ซึ่งโอกาสครั้งนี้ อาตมาบอกญาติโยมว่าไม่ควรพลาดนะเพราะว่า มันครั้งเดียวจริงๆ ครั้งเดียวเลยญาติโยมในชีวิต ซึ่งเราอาจจะนะเราเกิดมา แสนชาติล้านชาตินะนะเกิดมานานแล้ว แต่โอกาสอย่างนี้ ที่เราได้รับนี้ ครั้งเดียวนะเป็นพระมหากรุณา ของ สมเด็จองค์ปฐมต้นอย่างที่สุดแล้ว นะที่ พวกเรา ได้รับก็คือการได้หล่อ พระบรม ปฐม ศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตรในครั้งนี้ ได้หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็หล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านี่คือเรียกว่าตรงๆเลยใช้หนี้ตรงๆซึ่ง โอกาส นี้โอกาสเดียวนะญาติโยมอย่าพลาดโอกาสอ้าวญาติโยมที่ฟังรายการ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์อันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าววิราพนาศูนย์หรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้ พระจุฬามณีพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็เป็น ที่ประทับของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะแล้วก็เป็นราชพาหนะให้กับพระองค์ด้วยนะสำหรับเรือสุวรรณสุพรรณหงส์เนี่ย และร่วมทำบุญหล่อ พระบรม ปฐม ศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยมนะทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกันญาติโยมหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กันหรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยม และเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร